แล้วก็คลิกดาวน์โหลดแอป คลิกติดตั้งฟรี คลิกอนุญาต คลิกอนุญาตให้หมดเลย แอปไม่มีไวรัส คลิกติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งอีก อันนี้ใส่รหัสผ่านเครื่องของเรานะ หกตัว ติดตั้งเลย แล้วก็คลิกอนุญาต คลิกอนุญาตอีกรอบหนึ่ง คลิก THLive แล้วก็ติดตั้งอีก อันนี้ใส่รหัสผ่านเครื่องของเราเหมือนเดิมนะครับ หกตัว คลิกติดตั้ง คลิกเชื่อถือได้เลย แอปไม่มีไวรัส ไม่ดูดข้อมูลแน่นอน เครื่องไม่พัง Android โหลดได้ iOS โหลดได้ แล้วก็คลิกติดตั้งอีก แล้วก็รอก่อนครับ แล้วก็แอปก็ขึ้นมาแล้ว เป็นแอปสีแดงนะ เป็นแอป THLive ดาวน์โหลด แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย ลงทะเบียนใช้แค่เบอร์นะ ไม่ต้องกรอกเลขบัญชี ไม่ต้องกรอกข้อมูล แอปไม่มีไวรัส ไม่ดูดข้อมูล เครื่องไม่พัง โหลดฟรีๆ ในทวิตมันไลฟ์คู่เทพไม่ได้ แต่เราก็เลยให้ไปโหลดในแอป THLive แทน คลิกหน้าลงทะเบียนเลยนะ ใส่เบอร์ไป มันจะส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมา เอาเลขหกตัวไปใส่ แค่นี้เสร็จแล้ว